ดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoTo FoGas อีกเช่นเคยคลิปนี้เราอยู่ในเกม MonsterMergeEvolution นั่นเองคลิปนี้มาอัปเดตหลังจากที่เราใช้ระยะเวลาการถอนไปประมาณเกือบ 10 วันนะครับคลิปนี้มาทำการอัปเดตกันดีกว่าสำหรับคลิปนี้นะหลังจากที่เราได้ทำการถอนไป130 บาทนั่นเองสำหรับใครที่อยากย้อนไปดูสำหรับคลิปการถอนเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปสำหรับใครที่จะทำการเล่นก็จะทำการแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเช่นกันเผื่อใครสนใจที่จะทำการเล่นนะก็พิจารณาดูดีๆแล้วกันว่ามันคุ้มสำหรับเพื่อนๆที่จะทำการเล่นหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าหลังจากที่เราได้ทำการถอนไปโอ้โหนานพอสมควรนะทุกคนใช้ระยะเวลาประมาณ7 ถึง 10 วันโอ้โหกว่าจะเข้าก็นึกว่า จะไม่สามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้แล้วนะวันนี้ก็มาอัปเดตหน่อยละกันหลังจากที่เงินเข้า TrueMoney Wallet ไปเป็นที่เรียบร้อยนะสังเกตด้วยนะครับตรงนี้สามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้ด้วยเดี๋ยวมาดูที่กระเป๋าของเรากันดีกว่านะหลังจากที่เราได้ทำการถอนไปนะหลังจากนั้นทำการกดคลิกที่เมนูสีฟ้าได้เลยนะครับกดคลิกไป1ครั้งนะก็จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมานะฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูสำหรับการถอนเข้า TrueMoney Wallet กันดีกว่านะทำการกดไปที่ TrueMoney Wallet ตัวนี้นะครับทุกคนการถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่14 บาทบางทีก็เป็น10 บาทก็มีนะทุกคนขึ้นอยู่กับ ID ขึ้นอยู่กับการถอนของเราด้วยนะของผมขั้นต่ำอยู่ที่14 บาทนะฮะใช้คะแนนอยู่ที่ 6,500 คะแนนตัวที่2ใช้คะแนนอยู่ที่ 20,000 คะแนนจะได้รับอยู่ที่50 บาทและตัวที่3นะฮะจะใช้ระยะเวลาประมาณ10 วันนะทุกคนในการถอนตัวสุดท้ายโอ้โหนานมากๆเลยนะทุกคน จะใช้ระยะเวลาและการถอนนะทุกคนตรงนี้จะใช้คะแนนอยู่ที่ 50,000 คะแนนโอ้โหเยอะมากเลยนะทุกคน 50,000 คะแนนนะครับในการถอนอยู่ที่130 บาทนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เพื่อนๆที่จะทำการถอนก็มารอดูกันดีกว่าว่าเงินเข้าจริงไหมนะครับหลังจากที่เราได้ทำการถอนไปมาดูประวัติการถอนของเรากันดีกว่านะสำหรับประวัติการถอนของเรานะก็ได้ทำการถอนอยู่ที่130 บาทถอนไปตั้งแต่วันที่11ทุกคนตั้งแต่วันที่11พฤษภาคมเลยทุกคนตอนนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วอะวันนี้วันที่22นะทุกคนก็10 วันพอดี ประมาณ10 วันเข้าเมื่อวานนะทุกคนเข้าเมื่อวานนะก็ถอนไปวันที่11พฤษภาคมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ TrueMoney Wallet ของเรากันดีกว่าสังเกตดูนะการถอนเข้า TrueMoney Wallet ถอนเข้าสังเกตดู Player Match 10 นะถอนเข้าวันที่ 21 พฤษภาคมช่วงเวลา 14:24 น.นะตอนนี้เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยอยู่ที่130 บาท ตัวนี้ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ10 วันพอดีเป๊ะๆเลยทุกคน เป๊ะๆเลยนะก็เพิ่งเข้าทุกคนก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกันนะก็เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยก็นึกว่าจะไม่เข้าแล้วนะยังสามารถถอนได้ปกตินะทุกคนสำหรับเกม MonsterMergeEvolution นั่นเองนะตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ที่ 3,114 เหรียญนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูสำหรับการถอนเข้า True Money Wallet เฮ้ย PayPal กันบ้างมี PayPal นะสำหรับตรงนี้ถ้าใครจะถอนได้ก็ขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 เหรียญนะครับหรืออยู่ที่ประมาณ 0.6 ดอลลาร์นั่นเองนะครับก็สามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้และ PayPal ก็สามารถทำได้เช่นกันแนะนำให้เป็น True Money Wallet ดีกว่านะเดี๋ยวมาดูสำหรับการหาคะแนนของเราก็จะเป็นการรวมตัวละครนั่นเองนะครับรวมตัวละครที่เหมือนกันไปเรื่อยๆความยากนะทุกคนสำหรับเกมนี้ก็คือถ้าเราเลเวลสูงๆทุกคนการสะสมคะแนนหรือการรวมคะแนนของเราค่อนข้างที่จะยากพอสมควรอยู่นะ เดี๋ยวเราลองรวมเล่นๆลองดูนะเห็นไหมเราก็ทยอยรวมไปเรื่อยๆนี่รวมไปก่อนเลยนะ เหรียญหมดแล้วอะทุกคน <laughs> เหรียญหมดแล้วนะนี่ค่อยๆรวมไปเรื่อยๆ4 5นี่ก็ค่อยๆรวมไปแบบนี้มันอาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยนะครับสำหรับใครที่มองว่าไม่ค่อยคุ้มอะทุกคนสำหรับเกมนี้นะก็ปิด เกมนี้ไปได้เลยหรือลบทิ้งหรือไม่ต้องเล่นก็ได้นะทุกคนเล่นเกมใหม่ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่สงสัยนะเกมนี้ยังสามารถถอนได้ปกติอยู่นะครับสำหรับใครที่จะทำการถอนมาอัปเดตนะทุกคนหลังจากที่เราได้ทำการถอนไปอยู่ที่130 บาทนั่นเองรอติดตาม EP หน้าเดี๋ยวจะมาถอนเกมอะไรให้รับชมรอติดตามนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นั่นเองคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ